ตายแล้วเหยียดแม่เหยียดยาก็ปื้อยามันตายโอ้โหเอ็นเคยแตกเลือดไรแตกเลือดก็ไปกันหน้าโรมั่งไม่หว่ามันห้าอยากการัดในว่างอีใดนี่ไม่ใจไม่ใจได้ห้าเองนำเด็กเยอะไปก็เจอก็เอ็นก็ต้นอยู่เหยียดปาดแม่เหยียดมันฮือเอาก็ยากแตกเลือดแตกตายโอ้ก็ไปเลยอื้อ อันวิบ มันเหยียดแม่
แรงแรกเตือนกันแล้วพี่น้องครับ เรื่องชาวบ้านแล้วนะไม่ปอนพวกพวกเมียเมียแล้วช่วงนี้เรื่องพวกเมียกันมาก จบซอดเรื่องเรื่องเพื่อน <laughs> พวกกับเมียก็แบบเหลือกันไปตั้งนานแล้ว เหลือกันไปตั้งนานทีนี้กับพวกกับโตมาอดีตเมียอดีตพวกตัวอดีตเมีย ฮัลโหล สบายดีไหมถึงเมียเนี่ยอดีตเมียเนี่ย สบายดีแล้วโทรมาทำไมเลิกกันไปแล้ว ถึงกับอดีตพวกว่า ก็อยากจะมายืมยืมตังค์สักพันหนึ่งรบกวนหน่อยเดี๋ยวสองสามวันจะคืนให้ ถึงกับอดีตเมียก็ว่า อ่าแล้วที่โทรมาเนี่ยโทรในฐานะอะไร ส่วนอดีตอดีตอดีตพวกก็ว่าเนี่ยก็ที่โทรมาก็ในฐานะอ่า ยากจนไง <laughs> ไม่มีจะกิน <laughs> แรงแรกเตือนเราพี่น้องครับ พวกกับเมียแล้วนะ <laughs> จอบจริงนะเรื่องของพวกกับเมียเนี่ยนะ พวกนะครับอ่ะซื้อตัวเย็นมาไหมนะครับ ก็ไม่เคยเอ็นเลยตัวเย็นก็ไม่อ่อนปอบกันว่าถึงว่าบอกเมียว่าเนี่ยเนี่ยพอซื้อเห็นไหมพอเราเอาน้ำน้ำเนี่ยน้ำธรรมดาเนี่ยพอใส่ในอ่องฟิตนะพอเสียบปลั๊กปุ๊บโอ้โหมันแข็งทันทีเลยถึงเมียก็มาใหญ่เมียก็แรงกับพวกเนี่ย โอ้ธรรมดาเนี่ยไม่เหมือนฉันนะขนาดไม่เสียบปลั๊กนะฉันสามารถจะทำให้ของคุณนะแข็งได้เลย <laughs> แรงแรกเตือนเราพี่น้องครับ เรื่องชาวบ้านเรานะ <laughs> ไม่ผ่อนพวกพวกเมียเมียครับ เปือนผมครับมาเล่าให้ฟังว่ามันเมียมาบอกเลิกครับมาบอกเลิกพอใจได้ครับเมียว่าเนี่ยมันจับติดได้ว่าจิบจับได้ว่ามันมีคนอื่นครับนอกใจมันครับ เปือนผมว่ามันมาตามผมว่าเนี่ยมามาปรึกษากับผมว่าเนี่ยมันไม่เข้าใจเลยครับว่าว่ามัน จะผิดตรงไหนเพราะมันไม่เคยคบใครเลยครับ ไม่เคยคบใครและไม่เคยรักใครเลย จะคบก็คือคบแขกได้แค่คนเดียวส่วนหมาครับอ่ะ แกนอนเฉยๆนี่ไม่ได้คบใครเป็นจริงเป็นจังเมียไม่น่าโกรธเลยมันวะ <laughs> แรกแรกเตือนกันเราพี่น้องครับอ่ะช่วงนี้ครับอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีตั้งแต่น้ำท่วมมาแล้วครับอ่ะหรือก่อนน้ำท่วมนะครับปีเศร้าผมนานเศร้าผมว่าเนี่ยแกลำบากกัด ไม่รู้ยี่กินอะไรแล้วถ้าไม่มีตอนหลอกก็ตอนนี้ครับอ่ะที่ได้ป้าเรื่นอยู่ ไม่อดตายครับอ่ะถ้าไม่มีตอนนี้ครับอดตายแน่นอนครับอ่ะเห็นไหมครับอ่ะหลอกก็ตอนนี้นะครับได้ป้าเรื่นอยู่ <laughs> แรงแรงเตือนกันแล้วพี่น้องครับอ่ะช่วงนี้ครับอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีตั้งแต่น้ำท่วมมาแล้วครับอ่ะหรือก่อนน้ำท่วมนะครับปีเศร้าผมนานเศร้าผมว่าเนี่ยแกลำบากกัด ไม่รู้ยีกินอะไรแล้วถ้าไม่มีตอนหลอกก็ตอนนี้ครับอ่ะที่ได้ป้าเรื่นอยู่ ไม่อดตายครับอ่ะถ้าไม่มีตอนนี้ครับอดตายแน่นอนครับอ่ะเห็นไหมครับอ่ะหลอกก็ตอนนี้นะครับได้ป้าเรื่นอยู่ <laughs> แรงแรงเตือนกันแล้วพี่น้องครับ เรื่องชาวบ้านแล้วนะไม่ปอนพวกพวกเมียเมียแล้วช่วงนี้เรื่องพวกเมียกันมาก จบซอดเรื่องเรื่องเพื่อน <laughs> พวกกับเมียก็แบบเหลือกันไปตั้งนานแล้ว เหลือกันไปตั้งนานทีนี้กับพวกกับโตมาอดีตเมียอดีตพวกตัวอดีตเมีย ฮัลโหล สบายดีไหมถึงเมียเนี่ยอดีตเมียเนี่ย สบายดีแล้วโทรมาทำไมเลิกกันไปแล้ว ถึงกับอดีตพวกว่า ก็อยากจะมายืมยืมตังค์สักพันหนึ่งรบกวนหน่อยเดี๋ยวสองสามวันจะคืนให้ ถึงกับอดีตเมียก็ว่า อ่าแล้วที่โทรมาเนี่ยโทรในฐานะอะไร ส่วนอดีตอดีตอดีตพวกก็ว่าเนี่ยก็ที่โทรมาก็ในฐานะอ่า ยากจนไง <laughs> ไม่มีจะกิน <laughs>